เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ลูกทุกคนตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางของพระนิพพานกัน ทุกทุกคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่นให้สะอาด บริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน ยึดมั่นถือมั่น ในคนในสัตว์ในสิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเล่าเรียน หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้ ทำประหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลก แล้วก็มาสมมติว่า ภายใน ร่างกายของเรานั้นน่ะ ปราศจากอวัยวะ สมมติว่าไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น ให้เป็นที่โล่งๆ โปร่งโล่งเป็นโพรง กลวงภายใน คล้ายลูกโป่ง เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง กลวงภายใน คล้ายลูกโป่ง คราวนี้เราก็ รวมใจ ที่คิดแวบไปแวบมาในเรื่องราวต่างๆนั้นนะ กลับมาหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือ โดยสมมติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดขึ้นมาสองนิ้วมือ ตรงนี้แหละ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด หรือจำง่ายๆว่าอยู่บริเวณกลางท้อง เหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นที่เกิด ที่ดับที่หลับที่ตื่น และก็เป็นทางไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านเริ่มต้นจากตรงนี้ ด้วยการทำใจ ให้หยุดให้นิ่งนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด พอถูกส่วนท่านก็ จะเข้าถึงสิ่งที่มีอยู่แล้วในตัว ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ที่อยู่ในตัวนี่แหละ ซึ่งเป็นแผนผังของชีวิต ติดกันมายาวนาน มีอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกๆคนในโลก ถ้าเริ่มหยุดใจตรงนี้ ถูกส่วนก็เห็น ดวงธรรมใสๆกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว ใส บริสุทธิ์ เหมือนน้ำใสๆบ้าง เหมือนกระจกคันช่องส่องเงาหน้าบ้าง เหมือนเพชรบ้าง หรือใสกว่านั้น แล้วท่านก็หยุดใจเรื่อยไป ในสุดก็ได้เข้าถึงกายในกาย กายมนุษย์ ละเอียดกายทิพย์พรหมรูปพรหมกระทั่งกายธรรม โคตภูกายธรรมโสดา กายธรรมสกิทาคามี กายธรรมพระอนาคามีแล้วก็กายธรรมพระอรหันต์ ทั้งหยาบละเอียดรวมแล้วสิบแปดกาย มีอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคน นอกเหนือจากในตัวของท่าน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและของพระอรหันต์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเริ่มหยุดใจตรงนี้ ใจต้องมาหยุดมันนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ เพราะใจหยุดเท่านั้นจึงจะเป็นตัวสำเร็จ ให้เราได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึก อันสูงสุด สิ่งอื่นไม่ใช่ แล้วจะเข้าถึงความสุขที่แท้จริง ยิ่งกว่าความสุขใดๆทั้งมวล เป็นความสุขที่เกิดจากใจหยุดใจนิ่ง ซึ่งความสุขอย่างนี้ไม่มีในที่อื่น เพราะฉะนั้น เบื้องต้นในตอนนี้ แล้วก็รวมใจมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ โดยกำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ ให้เป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรา ใจเราจะได้ไม่ฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาเนี่ย จะเป็นดวงใสๆเหมือนเพชร เหมือนเพชรใสๆกลมรอบตัว คล้ายดวงแก้ว ที่เจรไนแล้ว ขนาดใหญ่เล็ก เท่าไรก็แล้วแต่ใจเราชอบ ไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด หรือในบริเวณกลางท้องของเรา ในระดับเหนือสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือ ให้เป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรา หรือจะกำหนดเป็นพระองค์พระ แก้วขาวใสบริสุทธิ์ ให้ท่านนั่งเจริญสมาธิอันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวเรา ขนาดใหญ่เล็กแค่ไหนก็แล้วแต่ใจเราชอบ อย่างนี้ก็ได้ หรือในช่วงนี้เนี่ย เป็นช่วงที่เรากำลังจะตามระลึกนึกถึง พระเดชคุณหลวงปู่ของเรา พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย เพราะว่าใกล้วันคล้ายวันเกิดของท่าน ในวันอังคารที่สิบตุลาคมนี้เนี่ย อยู่ในช่วงที่เราจะรักษาใจของเราให้ใสๆให้บริสุทธิ์ ใจจะได้เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น โดยเราจะนึกถึงท่านเป็นอารมณ์ เป็นบริกรรมนิมิต ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ตรงกลางท้องของเรา ในทำนองเดียวกันก็ได้ บริกรรมนิมิตดังกล่าวนั้น เอาอย่างเดียว อย่างที่ใจเราถนัด ใจเราชอบ จะได้นึกได้ง่าย มีวัตถุประสงค์เพียงแค่ เป็นที่ยึดที่เกาะของใจ ให้ใจที่แวบไปคิดเรื่องอื่น กลับมาอยู่หยุดอยู่ที่ตั้งดั้งเดิม ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้น ไปสู่อายตนะนิพพาน นี่คือวัตถุประสงค์ของการกำหนดบริกรรมนิมิต และก็ประคองใจ เมื่อใจเราฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น โดยบริกรรมภาวนาว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ให้เสียงดังออกมาจากในกลางท้องของเรา กลางบริกรรมนิมิต ที่เรา สร้างภาพขึ้นมาทางใจ ในกลางท้องของเรานั้น ให้เสียงดังมาจากตรงนั้น แล้วก็นึกควบคู่กันไป อย่าให้เผลอนะ ถ้าเราไม่เผลอ คือกำหนดบริกรรมนิมิต และประคองใจในบริกรรมภาวนา ไม่ช้าจะเกิดสิ่งที่สาม คือใจจะหยุดจะนิ่ง แล้วมันก็จะทิ้งคำภาวนา สัมมาอรหังไปเอง และหลังจากนั้น ใจเราก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน จะมีความรู้สึก ว่าตัวเราโล่ง โปร่งเบาสบาย ขยาย จนหายไปเลย เหมือนไม่มีตัวตน ใจก็จะเคลื่อนเข้าไปเรื่อยๆ เมื่อใจเคลื่อนไปแล้วเนี่ย เราอย่าไปฝืน จงปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ ของใจ ปล่อยมันไป ให้มันเป็นไปอย่างที่ใจอยากจะเป็น แล้วก็เห็นภาพอะไรเกิดขึ้น ก็ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆ โดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น การดูนิ่งๆอย่างนี้ก็คือการประคองใจ ให้หยุดให้นิ่งนั่นเอง เพราะหยุดเป็นตัวสำเร็จ ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ เมื่อแผนผังชีวิตมีอยู่แล้ว เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปกังวล ว่า เราจะเห็นไหม เห็นได้อย่างไร หรือสิ่งที่เห็นใช่หรือไม่ ไม่ต้องไปคิด และจะมัวไปแสวงหาคำตอบ เพราะช่วงนี้ เรากำลังเรียนเรื่อง การหยุดการนิ่งของใจ เพราะเรายังเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ฝึกหยุดฝึกนิ่ง ไม่มีอะไรให้ดูก็ไม่เป็นไร มีอะไรให้ดูก็ดูเฉยๆ มีความมืดให้ดู เราก็ดูความมืด มีความสว่างให้ดูก็ดูความสว่าง มีภาพอะไรให้ดู เราก็ดูไป ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆ อย่างนี้ เพราะเรากำลังฝึกเรื่องหยุดเรื่องนิ่ง ส่วนภาพที่เห็นเป็นของแถม เห็นก็ดูไป ไม่เห็นแล้วก็นิ่งเฉยๆ สรุปว่า จะมีภาพอะไรดูหรือไม่มีก็ตาม เราจะฝึกหยุดฝึกนิ่งเบาๆอย่างสบายๆ โดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น นี่คือสิ่งที่ เราจะต้อง ทำให้ได้ ฝึกหยุดฝึกนิ่ง ใจจะบริสุทธิ์ต้องหยุดนิ่งอย่างเดียว เป็นทางลัดทางตรงและเร็วที่สุด เราจะสวดอ้อนวอนอธิษฐานให้บริสุทธิ์แค่ไหนก็ตาม เราจะไม่ยังไม่รู้จักรสชาติของความบริสุทธิ์หรอก จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง และเราจะมีความรู้สึกว่า ใจเราบริสุทธิ์ หลุดออกจากมลทินของใจ ของความไม่บริสุทธิ์ของเรา เพราะฉะนั้นเช้านี้ อากาศกำลังสดชื่น เย็นสบาย เหมาะสมที่ลูกผู้มีบุญทุกคน จะได้ประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ถูกวัตถุประสงค์การมาเกิดเป็นมนุษย์ในชาตินี้ ก็ให้ตั้งใจ ศึกษาและก็ฝึกฝนไปตามที่ได้ แนะนำมาตั้งแต่เบื้องต้น เช้านี้ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ สัพเพพุทธาปลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเทเจนรกังบันทามิสัพพโส เตทลัตถาสุกิตาวิลุณหาพุทธศาสเน โรคาสุกิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต